ตกมาหน่อย
อืม นี่พอพอถ้าล้างเสร็จ
พวกนี้เยอะ แต่ผมแยกพวกนี้มันไม่ได้แค่อะไร อันนี้ขายได้ทุกวัน
อืม
แล้วมันจะมีพวกเอ ที่ฟู สองหมื่นต้นๆมาต่อต่อผมก็ขายอ่ะ
อืม
เฮ้ยพี่
ต่อ
อย่าต่อนะต่อขายนะขายแล้วตกใจนะ
ไป เอา ไป ไปซิ่งสักคันหนึ่งไป
หกพันห้าเจ็ดพันห้า
โอ้โห ถึงห้าเจ็ดพันห้าก็มี
เดฟฟี่นะ แต่เดฟเดฟฟี่สี่ก็สูงหน่อยเก้าพันห้าแปดพันห้า
ฮะ ถ้าเสือภูเขาจะถูกกว่านี้หน่อย
เสือภูเขาก็ถูกหน่อย โคโมอะไรก็มีโคโมนี่ประมาณห้าพันห้าหกพันห้า
ฮะ เนี่ยเบนชี่คันเนี้ยโคโมคันเนี้ย
ครับนี่โคโม
อืม
ประมาณ
แต่ Dahon แบบเกรดเกรดธรรมดา
อ่าฮะ
แต่พวกนี้ร้อยยี่สิบ
แต่ว่า
ฮะ
พวกร้อยยี่สิบไอ้พวกบิอองชี่
รับรองว่า ภายใน ภายในครึ่งวันที่
แอร์บรูโน่
ผมที่จะ
จีออสอะไรพวกนี้ครับ
ได้
จาฮอน อันนี้จาฮอน
ฮัลโหลครับ
ทำเนี้ย
ต่อต่อได้ต่อมาผมขายหมด ขอให้ต่อ
<laughs> ขอให้ต่อ
ต่อมาเลย
ต่อมานี่ก็อีกนี่รถแม่บ้านก็เลยตรงนี้
Escape เอ่อจ้า Escape เราขายที่เท่าไหร่ห้าพันห้าสี่พันห้า สี่พันห้า Escape นะ อาร์ เอ็กซ์ นะ
ก็ให้ลูกน้องเขาค่อยๆพลิกเอาใช่ป่ะพลิกออกมาทีละคัน
นี่ limited เลยนะ
อืม
พันผ้าอย่างดี
พันผ้ามาเลยพัน
พวกพันผ้าหลักหมื่นพี่
โอ้โหนะเคทีอยู่ข้างในนะ
เออโหหรือยากพี่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
สามจุดศูนย์ด้วย
อันนู้นแหละอันนู้นแหละอันนั้นแหละอย่าไปคิดเยอะ
โอ้แต่เทเคทีอย่างสวยเลยเห็นไหมที่ตอนนั้นที่ผมเจอน้องคนนั้นอ่ะนั่นแหละเคทีอ่ะ
เออโหคันนั้นสองหมื่นฝ่าเลยนะ
เออ
ของใหม่สองหมื่นกว่าเลยนะ
สองหมื่น
โอ้สองหมื่นสองเลยสองหมื่นสี่เลยเขาบอกของเขา
เออ โห
ผมว่าขายหมื่นกลางๆ
แต่อย่างน้องเขานี่เลยนะอื้อหืออย่างเฟี้ยว
นี่สภาพแบบกิ๊บๆเลยพี่ดูเลยใช่ไหม
ใช่ เฟี้ยวเขา นี่ไงสิบหกนิ้วป่ะเนี่ยไม่ใช่นี่
หายากพี่ร้อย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 
ไม่ไม่อันนี้มันล้อเล็กเฉยๆมันยี่สิบนิ้วล้อเล็กเฉย
สิบหกนิ้วผมขายไปแล้วไง ขายให้เพื่อนญี่ปุ่น
อันนี้ของ Specialized อะเนี่ยไอเนี่ยคันเนี้ยคันขาวเนี่ย
อันไหนครับ
เนี่ยคันขาวเนี่ย
ตัวนี้ครับ Specialized
เหรอ
Global
Special อะไร
โคโบเหรออืม
อืม
Specialized ก็ทำสวยเนาะ
หลุยก็มีแต่หลุยผมผมถือว่าไม่ไม่ไม่เทพ
ไม่เทพเท่านี้เนาะ
ผมเลยวางไว้ข้างล่าง
ใช่ใช่หลุยกานัว ตกมาหน่อย
อืม นี่พอพอถ้าล้างเสร็จเนี่ยพอพอเหมือนแบบ
ฮะ
ไอ้นี่
ของใหม่เลย
ของใหม่แล้วพี่อย่างเงี้ย
ของใหม่ ล้างเสร็จก็ของใหม่แล้วอันนู้นยังอยู่เลยไอ้ไอ้ตัวรองแสง
อันนี้สภาพนี้ใหม่แล้วพี่ ไม่ต้องคิดแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่มีรอยเลย
ไม่ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมจะหา ยุ่งเงินก้อนมาซื้อ
อืม ให้พี่หลุยไปซ่อนไว้ก่อน
ใช่
ซ่อนให้ซ่อนให้
<laughs>
ไม่ผมต้อง
คือจบเลยเนาะพี่เนาะยางเยิงคือแบบไม่ต้องทำอะไรจริงๆอ่ะคือจริงคือ
ขี่ได้อีกสองปีอ่ะ
สูบยางเสร็จออกไปใช้ได้เลยอ่ะ
แล้วแล้ว สองปีแล้วค่อยเปลี่ยนชุดขับ <laughs> สบาย
เฮ้ยชุดขับมันไม่เท่าไหร่แล้ว
นี่ตะกร้าก็มีนะ
ไปลงไปดูข้างล่างพี่เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาเก็บไว้ให้เดี๋ยวผมบอกลูกน้อง
เอาแค่ เฮ้ยพี่ พี่หลุยอันนี้พี่หลุยแอบไว้ผมหน่อยนะ เออ
ไปลงไปดูข้างล่างพี่ข้างล่างตอนนี้ที่ว่าของลงมา
ไปไป
ได้
พี่พี่ลงมา
ตามให้ไปสองเครื่องเลย
ระวังตกบันไดนะพี่ ใครสนใจนะขึ้นมาดูที่ชั้น
เดี๋ยวนะ
ขอพี่หลุยมาดูนะชั้นบนได้
เฮ้ยวันเสาร์วันเสาร์เรามีงานใช่ไหมต้องบอกเขาเป็นวันอื่น
ใช่ใช่ใช่วันเสาร์ งานตลาดนัดนี่มาแล้วฮะ คันนี้สวยมากเลยคันนี้มันเป็นรถ คล้ายๆ chopper เนาะ
อ่ะ
ฮะ
chopper ไปเลยดีกว่า
chopper ไปเลย chopper เด็กป่ะ
chopper เด็ก
ก็เปิดมินิ
<laughs> chopper mini chopper เด็ก
ลูกค้ากำลังรีวิวดูให้อยู่ เป็นเป็นรายการ
นี่นะฮะ Dahon
ผมไปหาก็ไม่เจอเลยพี่
นี่ไงพี่ที่ตอนเช้า
ก็จะมาเอาอีกคัน
อ๋อเหรอ
นี่อันนี้ใช่ป่ะที่จอดข้างนอกเนี่ย
ใช่ใช่คันนี้ค่ะคันนี้เดี๋ยวเอาเข้ามา
ที่มันจอดอยู่ข้างนอก
นี่ ขอคืนไหม
ไม่ได้
ลูกค้าก็มาทวง โอ้ยผมไม่ผมก็ไม่รู้ผมผมขายไป
อ๋อ สับสับกันใช่ไหม
เออ บอกเขาบอกไปแล้วเดี๋ยวเขาขอคันใหม่ให้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาอีกคัน
ก็ไม่รู้เมื่อวานผมมาคุยก็บอกว่า
เออใช่ใช่ไหม
ว่าว่าราคา
เนี่ยเขาบอกพอดีเขามาสายผมเปิดเช้าไงพี่
มาก็ยังไม่มีใครอยู่
ครับ
ไม่ได้อยู่
โอ้นี่เสือหมอบทั้งนั้นเลยนะพี่มาลงเยอะเหมือนกัน
แล้วคันนี้คันหนึ่งได้เก็บไว้ให้
ตอนนี้เสือหมอบไปยาก
ไปยาก
ใช่พี่ตอนนี้รถพับ
มันเฉลี่ยคันเท่าไหร่พี่เสือหมอบ
ผมนะ
อ่ะ
ผมว่าหกพัน
ได้เหรอมีหกพันก็มี
มีครับ
โอ้โห
แต่ถ้าถ้าหลักหมื่นก็มีอันนี้สองหมื่นกว่า
อ่ะหลักหมื่นก็มีเท่ๆหน่อยอันนี้อันนี้คาร์บอนนะ
อันนี้คาร์บอน สองหมื่นกว่าซิลินี่ก็ของอิตาลี
อืม อืมหือ
ซิลินี่ก็สองหมื่นต้นๆแต่นี้ชุดร้อยห้านะครับ
อ๋อซีรีนี่
ซิลินี่ของของของ
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นแบรนด์นี้เลยนะซีรีนี่
เอแบรนด์รู้สึกอิตาลีนะพี่
อืม
สองหมื่นต้นๆมาต่อต่อผมก็ขายอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่
ต่อ
อย่าต่อนะต่อขายนะขายแล้วตกใจนะ
ไป เอา ไป ไปซิ่งสักคันหนึ่งไป
ไอ้อย่างเงี้ยแค่ไอ้
อืม
ไอ้
ครับ
Cannondale อย่างเงี้ย
อ่า
ผมว่าประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้า
ล็อกได้ด้วย
โอ้โห ก็คือไม่ถึงหมื่นก็มีนะ
ไม่ไม่ถึงหมื่นมี
มีมีไม่ใช่ว่าจะจะจะเป็ดเป็นหมื่นหลักหมื่นทั้งทุกคัน
แต่คาร์บอนมันก็มันก็สูงขึ้นหน่อย
โอ้แต่ละคันนะ คาร์บอนก็สูงหน่อยนะ
สี่พันห้าก็มีอย่างเงี้ยไอ
ลุกอันนี้ลุก
เอานี่หมอบหรือเสือภูเขาเอาเสือเสือหมอบเสือหมอบอย่างเงี้ย
ใจแอน
เดฟฟี่ถ้าเดฟฟี่เดฟฟี่ธรรมดา
ออกในร้านเราออกรายการ
หกพันห้าเจ็ดพันห้าก็มี
สองสอง
หกพันห้าเจ็ดพันห้า
โอ้โห หกห้าเจ็ดพันห้าก็มี
เดฟฟี่นะ
ไปถ่าย
แต่เดฟเดฟฟี่สี่ก็สูงหน่อยเก้าพันห้าแปดพันห้า
ฮะ ถ้าเสือภูเขาจะถูกกว่านี้หน่อย
เสือภูเขาจะถูกหน่อย โคโมอะไรก็มีโคโมนี่ประมาณห้าพันห้าหกพันห้า
ฮะ เนี่ยเบนชี่คันเนี้ยโคโมคันเนี้ย
ครับนี่โคโม
อืม
นี่อะไรย่า โคโมก็ขายดีครับ
อ่า
อันนี้บาโซ่นี่ก็ของยี่ห้ออิตาลีนะแต่ไม่ไต้หวันนะ
ลอง
ไลเล่เหมือนกันไลเล่นี่ก็โคโมหายากนะไลเล่
อืม
แต่ดูแล้ว
ลาเล่หรือไลเล่ของอังกฤษ
ค่าอีกไปขาย
เนี่ยวินเทจแต่สภาพมันก็
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเตรียมติดให้
โอเคโอเค
แล้วทางนู้นเหรอพี่
พี่มาเมื่อไหร่พี่โทรบอกหนูก็ได้เดี๋ยวเอาเบอร์หนูไป
อันไหน ตัวนี้ขายไปละสี่พันห้า
ศูนย์แปดสอง
คือลูกค้าจองแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อยแล้วสี่พันห้า
แล้วพี่ไม่ทำสัญลักษณ์อะไรไว้เหรอ <laughs> เดี๋ยวลืม
ไว้นี่คุยกับลูกน้องละ
เหรอ
อันนี้สี่พันห้าสองคัน
พี่พี่ต้องเอาหาริบบิ้นแดงผูกไว้
ใช่
นะ
ต้องทำแล้ว
ที่ที่เขาทำกันนะ
เนี่ยคุยกับลูกค้าลูกค้าซื้อไปผมไม่รู้เรื่องผมเปิดเช้าไงแล้วลูกน้องมาขาย
เออ ลูกน้องมาเนี่ยนะ
เจอผมผมขายหมด
เขาเขาจองกับลูกค้าลูกจองกับลูกน้อง
อ่า
เขาเขาเอาริบบิ้นแดงผูกเลยสีแดง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอก
สีแดงสีเขียวอะไรก็ได้เป็นสัญลักษณ์นะ
อันนี้อันนี้พวกนี้ขายดี
พี่หาพี่ถูกแล้ว
ไม่งั้นเพราะว่าเพราะรถพี่เยอะอ่ะ
พวกร้อยยี่สิบ
อันนี้
ร้อยยี่สิบพวกนี้ขายดีไอ้เนี่ยเนี่ยพวกนี้บูโน่จีออส
อืม อ่ะ เออบูโน่มินิกีออส
ที่เป็นคนจีน
ร้อยยี่สิบมันมีมีเนี่ยมีโคโม
ใครคะ อ๋อใช่ค่ะ
ต้องไปดูข้างหลังครับ
อันนี้
อันนี้พวก Dahon ธรรมดา
ไป
นี่พวกบอดวอลพวกนี่เมื่อกี้ยี่ห้อคล้ายๆเมื่อกี้นะ
ใช่
ที่เมื่อกี้พี่ผู้ชายคนนั้น
ได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นหรือว่าไงเอาไว้ตรงนี้
อันนี้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
อ่าไม่เท่าไหร่คือไม่ราคาไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เขายัง พวกนี้พวกนี้ที่จองละ
อันนี้จองแล้ว
จองหมดแล้ว
โหนี่หลงนะเนี่ยแบบไม่รู้เลยเนี่ย
ครับอันนี้ไฟไฟลิงนะของเยอรมันนะพี่
อือหือ
ไฟลิง นี่จองเรียบร้อย
โอ้โห คันนี้นะ
นี่บอกตัน
โอ้นี่บอมตัน จองไปยัง
อันนี้อย่างขายไปแล้วคันหนึ่ง
อืมโอ้คันนี้
แต่คันนี้ค่อนข้างเยินนิดนึง
เนี่ยบอมตันทิปคันนี้ก็มี
งูบอมตันเหรอ
อืม
บอมตันเราต้องเอาไว้ขี่ไปนนท์แล้วก็
อันนี้
นี่
ไปกระทะ
สงสัยเข้ามาในร้านที่ต้องแจกริบบิ้นแดงถือเลย
อันนี้ ครับ
นะใครเห็นเลือกคันไหนจองแล้วค่อยมาคุยราคา
อันนี้ อันนี้ไอ้ Dahon ค้ำคอ
ดาฮอนขับคอ
ตัวนี้หายาก
อืม
คืออะไรพี่
Dahon ค้ำคอตัวคลาสสิกอ่ะ
อืม
แต่ตัวนี้ไม่มีเกียร์
เอ้าเหรอ อ๋อคันนี้ก็สวยนะจริงๆแล้วเนี่ย
เรโนนะ
เออแต่ว่าอลูมิเนียมเนี่ย
ครับมีเนียมครับ
เนี่ยคันนี้ก็สวยไหม
อลูมิเนียม
Dahon คันนี้
เนี่ยนะ
อืม
อันนี้เอ
ออกเขียว
น่าจะเป็นบริสโตน
ๆอันนี้ Bridgestone ไอสีไอ
เออสีเขียวสีเขียว
ทรอนทรอนสมิธอะทรอนสมิธทรอนสมิธอะ
สีแดงนี่ Bridgestone เออ ใช่
สีเขียวนี่ก็สวยนะ ก็ดีอยู่นะ
ทรานสมิธเนี่ย Bridgestone คันนี้
ซันนี่คือยังไงวะพี่
อย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยขายดี
ไล่รุ่นไม่ถูก
อันนี้ก็ Dahon ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้ล้อล้อเล็กอ่ะ
คันนี้ล้อสิบสี่นะ อ๋อนี่ก็ Dahon
อันนี้อันนี้พกติดพกติดรถ
อืม
ผมยังอยู่ญี่ปุ่นมียี่สิบกว่าคันนะ
สวัสดีครับพอดีผม
เหรอ
ญี่ปุ่นมายี่สิบกว่าคัน
เนี่ยข้างในนี้ใช่ไหมพี่ที่ไปอยู่ข้างในนี้
ครับ นี่ก็ดาฮอน
คือเอาออกไม่ทันใช่ไหมถ้าอยู่ข้างในนี้ก็มี
ครับ
รื้อไม่ทัน
นี่มินิ
โอ้โหนี่เยอะ
มินิผมมินิมีเนียมนะผมขายอยู่สี่พันห้า
ตรงนี้เยอะจังเลยอะ
เดี๋ยวครับ
อย่างนี้ยังไงเนี่ยพี่แบบโอ้โหกว่าจะรื้อข้างล่างเนาะต้องรื้อบนออกมาก่อน อยู่ในกองนี้ Dahon หลายคันเลยไหม
ต้องค่อยๆต้อง ครับ แต่ Dahon แบบเกรดเกรดธรรมดา
อือฮะ
แต่พวกนี้ร้อยยี่สิบ
ฮะ
พวกร้อยยี่สิบไอ้พวกบิอองชี่
ภายในครึ่งวัน
แอร์บรูโน่ จีออสอะไรพวกนี้ครับ Dahon อันนี้ Dahon
แบบ
อันนี้เอ่อ Giant Escape
อืม
Mini Mini อยู่ภาษาไทยเลย
นี่สำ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 เนียงพี่นี่แบบผมนึกว่าผมอยู่ญี่ปุ่นเลย
Mini Escape
<laughs> โอ้โห Dahon อะไรเงี้ยโอ้โหพี่เนี่ยฮะก็คือว่าเจ้าของนะที่อยู่ญี่ปุ่นมา
อันนี้จีออส
ยี่สิบสามสิบปี
เอ๊ะเดี๋ยวผม
ใช้แต่ภาษาอังกฤษ
ผม
อ่าที่โคราชใช่ไหม
ผมอยู่อเมริกาตั้งแต่เด็ก
เหรอ
เออ
แล้วพี่อยู่ญี่ปุ่นนี่พี่ใช้ภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่น
เหรอ
ไม่ผมผมเจอแฟนผมที่อเมริกา
อ๋อ
เออแต่งงานที่อเมริกา
แต่แต่แฟนเขาเป็นคนญี่ปุ่นอย่างนั้นปะ
ครับแฟนเป็นคนญี่ปุ่น
ไปเรียนที่อเมริกาเจอกัน
เรียนเออเจอมหาลัยเดียวกัน
โอ้โห
หน้าส้นตีนอย่างนี้
<laughs> แม่พี่หน้าส้นตีนอย่างนี้
ยังจบเมืองนอกนะ
นี่เฟียสเนี่ยเฟียส
เดี๋ยวพี่จะจะจะสรุปให้ผม
โอ้
ผมไปตั้งแต่เด็กแล้ว
อยู่ตั้งแต่เด็กเลย
อยู่ตั้งแต่เด็ก
ครับไม่ต้องรีบครับเพราะว่าผมรอเขา
เออ โอ้โหโตโต
ไม่มีอะไรที่เมืองไทยเลยกู้แบงก์ยังกู้ไม่ได้เลย
โอ้โหดูดิ
เนี่ยคาร์บอน
เฟสเช่ลอย
Specialized ชาชามา ชา
โอ้คาร์บอน
ชาชามา ทา ทาเม็กซ์
คาแม็กนะ
เทอร์เม็กซ์ นี่น่าจะชุดร้อยห้านะ
อันนี้เท่าไหร่พี่พี่ตั้งราคายังไง
ตัวนี้สองหมื่นสองอ่ะ
สองหมื่นสอง
ครับ
คาร์บอนเนี่ยนะ
คาร์บอน
สองหมื่นเอง
สองหมื่นสอง
ไม่ใช่ไรด้วย
เบาหยองพี่
อืม สักผมว่าสักเจ็ดโลได้มั้งเนี่ยคันเนี้ย
ไม่แน่ใจ
นู่นจากนู้นก็มี Dahon Bianchi ก็มี โอ้โห
เนี่ยพวกคาร์บอนอยู่ข้างในหมดเลยมัน
อยู่ข้างในแบบทับกันนะ
เออมัน คือเขาไม่รู้ไงเขา
แบบไว้เออเขาก็เลยทับไว้ก่อนตอนที่ของลงใช่ป่ะ
เออก็ ซ่อน เลยเลยอยู่ลึกเลยตอนนี้เอาไม่ออกเลย
เป็นไงถ้ารื้อรื้อมาต้องต้องให้คนมาเอาข้างบนก่อน
ครับเราต้องทำไร่มานี่ก็จะห้อนทั้งนั้นเลยพี่ นี่มียี่ห้อหมดนะผมไม่มียี่ห้อผมไม่เอามาเลย
อืม คือนี่นะฮะก็คือพี่หลุยไม่ได้เลือกรถสเปซสปะนะก็คือว่าพี่หลุยไปเลือกจากรัฐบาลเขาเลยแล้วก็คัดทีละคันทีละคันมาเรื่อยๆ
ครับ อันนี้อันนี้หายากเอ cargo van เอ cargo cargo ฮาจิฮาจิ
นี่เหรอโอ้โห
ครับฮาจิฮาจิ
เป็น fat bike นะ
ฮาจิฮาจิ
อันนี้เขาอะไรเขาเรียก fat bike
เป็น cargo van ครับไอ้ cargo
อ๋อข้างหลังล้อใหญ่ข้างหน้าล้อเล็ก
ครับแล้วมันเป็น cargo
ไม่ใช่ fat bike นะอืม
ไว้ขนของครับ
ไว้ขนของ
ตัวนี้แปดพันครับ
ก็คือปกติแล้วเวลา
โอ้โห เป็นรถบรรทุกว่างั้นเถอะ
ครับครับ
ล้อหลังนะฮะ
ว่าเราอ่ะจะให้
ล้อหลังจะเบอร์ใหญ่หน่อยนะ
หมุนไปทาง
แล้วก็ล้อหน้าจะเล็กหน่อย
อ่าแล้วส่วนมากเนี่ยเรา
ตัวนี้เปิดอยู่แล้วสี่พันห้า
อ๋อให้ไปกลับกันแต่ปกติจะตามเข็มนาฬิกา
อะไรนะ
เฮ้ยเออปกติตามเข็มนาฬิกาแล้วอันนี้เราก็คือให้เราลงเข็มนาฬิกา
โอ้โหลงแบบ เยอะขนาดนี้มันเลือกเอานะฮะมันเลือกเอาคือแล้ว
อย่างเงี้ยตัวมินิ มินิ ยี่สิบนิ้วสี่พันห้า ไม่เยี่ยมทำให้ใหม่เออตัวนี้สี่พันห้า
อันนี้สี่พันห้าเลย มีคนกำลังทำแบบหมายความลูกค้ามาเอาแล้ว
ฮัลโหลครับ
ทำเนี้ย
ต่อต่อได้ต่อมาผมขายหมด ขอให้ต่อ
<laughs> ขอให้ต่อ
ต่อมาเลย
ต่อมานี่ก็อีกนี่รถแม่บ้านก็เลยตรงนี้
Escape เอ่อจ้าง Escape เราขายด้วยห้าพันห้าสี่พันห้า สี่พันห้า Escape นะ อาร์
ฮะ
เอ็กซ์ นะ
แล้วงี้เพจเพจอะไรนะเพจ Facebook ส่วนตัวพี่หลุยก็ไลฟ์อยู่เหมือนกันใช่ไหม
อ่าต้นอ่าครับ
ไลฟ์อยู่เรื่อยๆ ไลฟ์ปลูกต้นไม้ที่ญี่ปุ่นอย่างนั้นป่ะ
เฉพาะญี่ปุ่น
อ่า แล้ว
นานๆนะนานๆไม่
อ่ะแล้วตอนมาอยู่นี่พี่ได้ไลฟ์บ้างไหมยังยังนะกลับกลับญี่ปุ่นกันนะ
ทำไม่เป็น
<laughs> แฟนทำให้ <laughs> ลูกชายทำให้ก็คือว่าไปดูได้นะเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ Facebook ของพี่หลุยไว้ใต้คลิปเลยนะ
ลูกชายทำให้ แล้วมีมีพี่มีนี่ด้วย
ฮะ
ไอ จักรยานคลาสสิกอ่ะ ตัวเนี้ย ของ Bridgestone นะ
อ่า
ที่เป็นเกียร์เกียร์เขาเรียกอะไรไปรษณีย์
อ่า
เกียร์คลาสสิกตัวนี้มีเยอะ
โอ้โห
ตัวนี้ผม
อันนี้คือรถบรรทุกใช่ไหม
แอร์เขาเรียกไปรษณีย์
รถไปรษณีย์ของญี่ปุ่น
ที่เป็น เขาเป็นคลาสสิก
อ่าฮะ
คลาสสิก เบรกมันจะเป็นเป็นเป็นเหล็ก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เป็นก้านเหล็กอะนะ
พี่ต้องพี่ต้องต้องต้องทักทักทักพี่แอนไปเลยก็ได้ว่าขอจอง
โอ้โหนี่ สามเดือนนะที่ไปเลือกมาเนี่ยนะสามเดือนมาทีหนึ่งปล่อยมาทีหนึ่งแล้วเดินทางจากญี่ปุ่นมาไทยนี่ใช้เวลานานไหมมามาเรือ
เอ่อสิบสิบสิบสองวันครับ
สิบสองวันเรือเหรอ
ครับเรือสิบสองวัน
เรือจากญี่ปุ่นมาเนี่ย
ครับสิบสองวัน
ผ่านสิงคโปร์ป่ะ
ไม่ผ่านสิงคโปร์
ไม่ผ่านคือมานี่เลยมาลงที่ท่าเรือคลองเตยเลย
ไป ไม่ฮะไป แหลมฉบัง
แหลมฉบังสิบสองวัน
ครับ
อืม
แต่ผมไม่ได้เขามาเปิดตู้ที่ร้านนะเขาลากลากตู้มาเปิดที่ร้าน
อ่าฮะ ก็คือ ลากตู้มานี่เลย
เปิดว่า
เพราะว่าลูกนั้นลูกลูกหมายถึงว่าอะไรนะตู้นั้นมันปิดมาจากญี่ปุ่นเลยที่
ครับมาเปิดซิลที่นี่เลยพี่
ที่ล็อกมา ไม่ไม่ได้บอกว่าเปิดที่นู่นแล้วก็ค่อยขนมา
ไม่มี
อืมทำไม่มีการถ่ายรถ
ไม่มีครับ
อือหือนี่ ยอดนี่เขาเรียกว่าต้นน้ำเลยนะ ขายส่งด้วยนะถ้าเกิดร้านจักรยานใคร
เนี่ยดาฮอนตรงนั้นนะพี่
สนใจจะมาตัดไปขาย
ดาฮอน
นะ
แต่สภาพนี้พี่ยังดูดูไอ้นี่หน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำมามันก็
แต่ว่าผมว่าตัดไปขายแล้วก็ไปแต่งไปทำเอานะ
ไอ้นี่หายากบี
ก็บวกกำไรนิดหน่อย
เอ็ม เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็กซ์ ล้อใหญ่
อืม
ตัวนี้ ตู้หนึ่งมีสองสามพันเอง
โหแล้วนี่มันจักรยานอะไรเนี่ย Extreme Extreme Bike อะไรเนี่ย ฮาบารอนเหรอ โอ้โหนี่มันจักรยานอะไรวะเนี่ย <laughs> Extreme
ดูแล้วงงอ่ะพี่
ฮะ
มันต้อง
มันคืออลูมิเนียมข้างบนแล้วข้างล่างมันเป็นเหมือนแบบ อ๋อ
แต่ที่ญี่ปุ่นเยอะนะส่งมาไทยเยอะนะ
เดี๋ยว
ช่วงนี้เขาโละเยอะนะ
ผมทำผมทำตู้ส่งแม่สอดด้วย
ส่งไม่สอดด้วย
สำหรับคนง่าย
อ๋อก็คือพี่ทำตู้ที่ญี่ปุ่นแล้วส่งไป
ส่งที่แม่สอดแต่ราคาแม่สอด
แม่สอดด้วย
ๆไอ้เบื้องต้นก็นั่นแหละสอนให้เขาเลยไอ้อย่างที่
เมืองเมืองไทย เมืองไทย
ที่ผม
ขายเมืองไทยตกใจ
ไม่แม่สอดนี่เขามาเรือป่ะ มาเรือเหมือนกันป่ะ
ผมไปส่งที่แหลมฉบังแล้วก็จากแหลมฉบังก็ลากตู้ไป
อ๋อแม่สอด
ไปแม่สอดเอง
อ๋อแม่สอดไม่ได้
คือผมไม่เกี่ยวผมผมมีทำอย่างเดียวภาษีอะไรผมไม่เกี่ยว
ฮะ คือเขาขายเขาขายคนแถวนั้นน่ะเนาะ
เขาขายเขาขายประมาณ
เขาขายสองพันกว่าบาท
เขาซื้อประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยบาท
อืม ขายพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทเนาะ
หกเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเต็ม
อืมเพราะว่าเขาต้องมีต้องต้องบวกต้องต้องบวกให้พ่อค้า
ครับ
ไม่เขาเอาเขาไม่ได้
ด้วย
เขาไม่ต้องคัดไงของเขาไม่ต้องคัด
เขาไม่ต้องคัดใช่ไหมอ๋อคือกี่คันก็
ก็คือสมมติผมซื้อจากรัฐบาลใช่ไหม
มาเลยแค่นั้น
ผม ของที่ผมไม่เอาผมก็ขายผมก็ส่งแม่สอด
อ๋อเป็นซะอย่างนั้นก็คือพี่
ส่งแอฟริกา ครับ
อ๋อไม่เป็นไร
แล้วพี่ไปตัดเอาเองอ่ะ
แอฟริกาด้วย
ไม่เป็นไร
อืม
ก็ง่ายๆคือพี่หัวขวา ง่ายๆตลาดชาวบ้าน
อืม
ผมแหล่งเลยอ่ะไม่แน่ผมไม่รู้พูดอะไรเป็นแหล่งเลยอ่ะ
ใช่ฮะ นี่พี่คันนี้ก็สวยนะ
อันนี้
เดี๋ยวพาดู
สี่ห้าห้าสี่ห้าผมขายที่สามพัน ถ้าพี่เอานะ ดาวห้อนสามพันไม่มีแล้วพี่
เฮ้ยทีอ๋อแต่มันไม่โผล่นะก็ปีโผล่ใช่
คริสปี้
อันนี้มันมาจากพันใช่ไหม
อันนี้เหล็กนะไม่ใช่โครเมียม
อ่า
อ่า พวกนี้เยอะ แต่ผมแยกพวกนี้มันไม่ได้ใช้ของอะไร อันนี้ขายได้ทุกวัน แล้วมันจะมีพวกเอ ที่ฟู้ดอะแต่ผมดูดูละเอียด ตัวแพงๆพวกของของกิจอะไรเนี่ย
แม่ พี่เบนเรางั้นเดี๋ยวก็เปิดกล้องให้แกดูหน่อย แหม